สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ก่อนเลี้ยงนกหงส์หยกกันนะครับ ในด้านพฤติกรรม นิสัย และอายุ อาหารการกินและการดูเพศด้วยครับ ครับจากที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับนกแก้วหลายๆชนิดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนกหงส์หยก ซึ่งนกหงส์หยกอยู่ในตระกูลนกแก้วอีกด้วย เขาเป็นนกแก้วขนาดเล็กด้วยนะครับทุกคน ความยาวโดยประมาณอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักโดยเฉลี่ยของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ กรัมนะครับ ส่วนเรื่องของอายุเขานะครับ
Wow.
จะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปีนะครับ ซึ่งนกหงส์หยกเขาจะมีสีสันสดใสสวยงาม แต่ในสีสันสดใสสวยงามนี้เขาก็มีสีพื้นฐานของเขาอยู่นะครับ ให้ทายว่ามีสีอะไรบ้าง <laughs> ซึ่งเขาจะมีสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง และสีขาวนะครับ ตามที่เราได้เห็นนกหงส์หยก ตามตลาดสัตว์เลี้ยง หรือที่จตุจักรนะครับ ที่จะมีสีผสม สีอ่อน สีรุ้ง สีสวยๆ ที่คะสีกันแบบผิดแปลกแต่สวยงามมากๆ เกิดจากผู้เพาะเลี้ยงได้ breeding หรือผสมข้ามสีของเขานะครับ ซึ่งจะทำให้ราคาสูงมากหรือทำให้ได้สีใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นและสวยงามมากๆนะครับ
Wow.
นกหงส์หยกเขาไม่ใช่นกของประเทศไทยนะครับ เขาเป็นนกแก้วที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในออสเตรเลียนะครับ ส่วนที่อยู่อาศัยของเขาเขาจะอยู่ที่ราบหรือตามทุ่งหญ้าทั่วไปในออสเตรเลียนะครับ จะเหมือนนกกระจิบบ้านเราเลย <laughs> ในส่วนนี้เรามาดูลักษณะทั่วไปของนกแก้วหงส์หยกกันนะครับ จริงๆที่ต้นคลิปก็ใช่หมดนะครับ ลักษณะทั่วไปเขาจะเป็นนกขนาดเล็กมีลวดลายและสีสันสดใสสวยงาม แต่เขาจะเป็นนกที่ชอบแต่งตัวมากเลยนะครับ และรักสะอาดนะครับ ครับจริงๆในเรื่องเสียงของเขาก็อาจจะเสียงดังในบางครั้งนะครับ ถ้าสมมุติเราเลี้ยงหนึ่งตัวเขาก็จะร้องตามเสียงนกกระจิบข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงสองตัวเขาก็จะซุบซิบพูดคุยกันนะครับ หรืออาจเราจะหูแว่วไปเองนะ <laughs> ถ้าถามว่าผมชอบส่วนไหนของนกหงส์หยกนะครับ คนเห็นไหมตรงที่ตรงคอเขาจะมีจุดสีน้ำเงินนะครับที่แก้ม ซึ่งจะสวยมากเลยนะครับ ถ้าตัวไหนที่เป็นสีอ่อนและตรงแก้มจะเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาเข้มๆครับ คือจะสวยมากเลยนะครับ และเป็นนกที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ ไปเร็วครับทุกคนไปหาซื้อมาเลี้ยงกันเร็ว ตอนนี้เราก็ได้มาถึงการดูเพศของนกหงส์หยกกันแล้วนะครับ การดูเพศของเขาไม่ยากนะครับ โดยเราจะสังเกตหรือดูที่จมูกของนกนะครับ ในส่วนของตัวผู้ที่โตเต็มที่นะครับ จมูกของเขาจะเป็นสีสดเข้มนะครับ เหมือนตัวขาวที่อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ ซึ่งเป็นตัวผู้นะครับ และในส่วนของตัวเมียที่โตเต็มที่ เขาจะมีจมูกสีอ่อนๆ เหมือนตัวเขียวที่อยู่ด้านซ้ายมือของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวเมียนะครับ คาดว่าตอนนี้น่าจะกำลังตั้งท้องนะครับ และผมจะขอเสริมความรู้อีกนิดนึงนะครับ ผมจะมาเพิ่มการดูว่านกตัวไหนโตแล้วนกตัวไหนเด็กอยู่นะครับ นกเด็กจะสังเกตได้ที่จะมีเส้นขีดเต็มหน้าผาก เหมือนตัวสีขาวที่อยู่ด้านขวามือของเรากำลังแต่งขนตัวเองนะครับ นี่คือนกเด็กนะครับ ส่วนนกที่โตแล้วมีที่สังเกตมากมายเลยนะ สังเกตที่หน้าผากจะไม่มีเส้นขีดเหมือนตัวขาวนะครับ จะเหมือนลุงที่หัวล้านเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แล้ว ตรงที่ดวงตาเขาจะมีขอบตาสีขาว แสดงว่าเขาเป็นนกที่โตเต็มที่แล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงการเลี้ยงดูนกหงส์หยกนะครับ ซึ่งการเลี้ยงดูจะง่ายมากเลยนะครับ นิยมเลี้ยงในกรงขนาดใหญ่ที่นกจะสามารถบินเล่นได้ ในกรณีที่เลี้ยงจากลูกป้อนโตมาเขาอาจจะเชื่องได้นะครับ หรือถ้าคิดว่าเขาจะบินหนีผมแนะนำให้ขีบปีกเขาไว้นะครับ แต่การขีบปีกก็มีผลดีและผลเสียอยู่นะครับ ถ้าเราขีบแล้วเราควรดูแลเอาใจใส่เขาให้มากๆ ถ้าบ้านมีหมาหรือมีแมวผมแนะนำให้เลี้ยงที่กรงขนาดใหญ่นะครับ เพราะการขีบปีกจะทำให้เขาไม่สามารถบินหนีศัตรูได้นะครับ ผมแนะนำให้เลี้ยงเป็นคู่นะครับ ใครสนใจที่จะเลี้ยง เพราะตามธรรมชาติเขาชอบอยู่เป็นฝูงขนาดใหญ่ มีเพื่อนให้เขาสักสองตัวสามตัวก็กำลังพอดี ตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของเรื่องอาหารของเขานะครับ จะเป็นข้าวฟาง ผักใบเขียว ดอกหญ้า และอาหารเสริมต่างๆที่เราสามารถให้เขาได้นะครับ จะมีขายตามร้านอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วไปเลย สรุปโดยรวมแล้วก็เหมาะกับมือใหม่อย่างเรา เลี้ยงง่ายถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าเอามาเลี้ยงแล้วไม่ว่าจะนกหรือสัตว์เลี้ยงตัวอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีเวลาให้เขา ก็ไม่สมควรที่จะเอาเขามาเลี้ยง สงสารเขา ถ้าใจอยากที่จะเลี้ยงจริงๆ ก็ควรศึกษาโดยพอประมาณ และไปรับเขามาเลี้ยงได้เลย คุณจะหลงรักเขาทันที ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ ครับ ผมขอฝากกดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่